হৃদয় উঠে
ชัยชนะครั้งที่เจ็ด นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระจอมมุนีทรงโปรดให้พระโมคคัลลานะเถระพุทธชิโนรส เนรมิตกายเป็นนาคราชไปทรมานพระยานาคราชชื่อนันโทปนันทะ ผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มาก ด้วยวิธีอันให้อุปเทแห่งฤทธิ์แก่พระเถระ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงเกิดมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ชัยชนะครั้งนี้พระองค์เป็นผู้ทรง อนุญาตให้พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้ไปปราบ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่วิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เช้าวันหนึ่งก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จไปรับภัตตาหารที่บ้านของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เวลาใกล้รุ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลก ก็ทรงเห็นนันโทปนันทนาคราช ปรากฏอยู่ในข่ายพระญาณ คือจะไปโปรดไปช่วยเหลือใครต้องกำหนดดูด้วยญาณก่อนว่าใครเนาะมีบุญวาสนาที่เคยสร้างมาแล้วที่พระองค์จะไปช่วยได้ไปชี้ทางดีทางประเสริฐให้เขาได้จะไปโปรดเขาได้ นาคราชตัวนี้ก็ปรากฏเกิดขึ้นในญาณ อยู่ในข่ายพระญาณพระองค์ ทรงพระดำริว่า นาคเป็นเดรัจฉานไม่อาจสำเร็จมรรคผลได้ แต่ก็จะคลายจากมิจฉาทิฏฐิคือจะทิ้งจากความคิดผิดของตนเอง แม้ไม่บรรลุธรรม แต่ก็ตัดความหลงผิดเสีย แล้วก็จะได้เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระยานาคนี้มีฤทธิ์และอานุภาพมาก ยากที่ใครจะทรมานได้ยากที่ใครจะไปปราบได้ ก็พญานาคนี้เป็นสาวกเวไนยไม่ใช่พุทธเวไนย คือการปราบพญานาคนี้ไม่ใช่วิสัยของพระพุทธเจ้าจะปราบเพราะเป็นเดรัจฉาน เป็นความสามารถของพระสาวก เป็นหน้าที่ของพระสาวกจะทรมานให้ละพยศ มิใช่พระพุทธองค์เป็นผู้ที่ทรมาน ทรงพิจารณาเห็นว่ามีแต่พระมหาโมคคัลลาเท่านั้นที่จะปราบได้ สาวกองค์อื่นๆแม้จะมีฤทธิ์เพียงใด ไม่ใช่วิสัยที่จะปราบได้ ในตอนเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งท่านพระอานนท์ให้บอก สงฆ์ทั้งปวงให้ทราบว่า พระองค์จะเสด็จไปเทวโลก บรรดาพระมหาสาวกก็พาบริวารของตนมาคอยรับเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาพระองค์ก็ทรงพาพระสาวกทั้งหลายเหล่านั้นเหาะไปยังเทวโลก ครั้งนั้นพระยานาคเนรมิตร่างกายให้งดงาม เหมือนพระมหากษัตริย์นั่งอยู่บนบัลลังก์แก้ว กำลังมองดูสุรารสอาหาร ด้วยใจเบิกบาน คือมองดูของที่ตนเองจะบริโภคตนเองจะทานเนี่ย ด้วยดวงใจอันเบิกบาน นั่นก็อาหารที่รสอร่อยนั่นก็สุรา เมรัยที่ น่าน่าชื่นใจน่าลืมน่าลองมองด้วยจิตใจเบิกบาน แต่พอครั้นเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระสาวกเหาะมา ก็โกรธ ว่าเอ๊ะสมณะเหล่านี้คงจะไปเทวโลก แต่จะไปก็ไปเถิดอย่าเหาะข้ามเราก็แล้วกัน ถ้าข้ามเราจะต้องผิดใจกันแน่ เราก็เป็นผู้ที่มีอานุภาพมากเช่นกัน ถ้าสมณะเหล่านี้เหาะข้ามเราไป ฝุ่นละอองที่ติดเท้าก็จะร่วงหล่นมาบนหัวเรา ควรที่เราจะขึ้นไปห้ามซะก่อน ไม่ใช่เหาะข้ามหัวเราไป คิดอย่างนั้นแล้วก็เอาหางรัดเขาพระสุเมรุที่สูงประมาณ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ไว้เจ็ดรอบ เลิกพังพานปิดเมืองดาวดึงส์ที่มีบริเวณสิบสองโยชน์ ปรากฏอยู่เหนือยอดเขาพระสุเมรุนั้น บันดาลให้เป็นหมอกควันมืดมัวไปหมดสิ้น ครั้งนั้นท่านพระรัฐปาละ ทูลถามถึงความอัศจรรย์ คือมันมืดมัวมาได้อย่างไร สิ่งแปลกประหลาดเป็นเพราะเหตุใด พระองค์ทรงตรัส ให้ทราบ ว่าเหตุมาจากพระยานาค ท่านพระรัฐปาละทราบแล้วก็ทูลอาสาขอ อนุญาตไปปราบพระยานาค พระองค์ห้ามเสีย แม้พระอรหันต์ทั้งหลายทูลอาสา พระองค์ก็ห้ามเช่นกัน เพราะทรงทราบว่าไม่ใช่อยู่ในความสามารถของพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้น ต่อมาเมื่อพระมหาโมคคัลลานะ มาขออนุญาต มาทูลอาสาจะไปปราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงอนุญาต พร้อมทั้งทรงให้พร จงมีชัยชนะต่อพระยานาค พระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าผู้อัครสาวกเบื้องซ้ายผู้มีฤทธิ์ยิ่งกว่าภิกษุทั้งหลายในพระศาสนาคือมีฤทธิ์เดชรองมาจากพระพุทธองค์ ครั้นได้รับ พุทธานุญาตแล้วก็คิดว่า พระยานาคราชนี้ นึกว่าร่างกายของตนนั้นใหญ่โต ยาวเหลือประมาณ นึกว่าไม่มีใครเปรียบได้จึงได้คิดไม่ดีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า จำเราจะทรมานเสียให้สิ้นพยศคิดอย่างนี้แล้วก็เนรมิตร่างกายเป็นพญานาคที่มีร่างกายยาวใหญ่กว่าพญานันโทปนันทะถึงสองเท่า มีพังพานประมาณแสนโกฏประดับไปด้วยแก้วและทองงดงาม แล้วก็เข้ารัดกายของพญานาคนั้นให้แน่นเข้า กับเขาพระสุเมน มิให้เคลื่อนไหวได้ ฝ่ายพญานาคถูกนาคพระมหาโมคคลารัดจนแทบกระดูกแตกก็โกรธเกรี้ยวยิ่งนัก จึงพ่นพิษให้เป็นควันแผ่ไปโดยรอบเป็นระยะทางถึงแสนโกฏจักรวาล พระมหาโมคคัลลานะก็บันดาลให้ควันเกิดขึ้นมากยิ่งกว่า ปราบฤทธิ์ของพญานาคนั้นเสีย พญานาคขัดเคืองยิ่งนักได้พ่นควันพิษเป็นเปลวไฟอันร้อนแรง อันเกิดจากอกุศลธรรมคือความโกรธโทสะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะเนรมิตไฟที่ร้อนแรงกว่าให้เกิดขึ้น ไฟของพระยานาคและพระมหาโมคคัลลานะปะทะกันรุ่งโรจน์ไปถึง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ ปกตินั้นเปลวไฟของพญานาค ถ้าถูกใครเข้าก็ถึงตาย แต่หาทำอันตรายแก่พระมหาโมคคัลลานะไม่ แต่ไฟที่ท่านพระมหาโมคคัลลาเนรมิตขึ้นนั้นกลับรุมล้อมพญานาคทั้งภายนอกภายในให้รุ่มร้อนกระสับกระส่ายเป็นกำลัง เอ๊ะ สมณะองค์นี้ ชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรไฉนจึงมีฤทธิ์นัก พญานาคคิด คิดแล้วก็ถามชื่อ พระโมคคัลลานะก็บอกให้ทราบ ว่าท่านเป็นสาวกเบื้องซ้ายของพระผู้มีพระภาคเจ้า พญานาคก็บอกว่า ท่านเป็นสมณะทำไมจึงมาทำร้ายข้าพเจ้า การกระทำของท่านอย่างนี้ไม่ควรแก่สมณะเลย พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า เรานี้จะมีความโกรธแล้วลงโทษโทษท่านก็หาไม่ เราไม่ได้เบียดเบียนท่านด้วยความโกรธ แต่ทรมานท่านเท่านั้น หวังจะปลดเปลื้องท่านออกจากความเห็นผิดให้ทิ้งจากพยศอันร้าย ให้ตั้งอยู่ในทางตรงคืออริยมรรค ท่านอย่ามาโกรธเราเลย ว่าแล้วก็กลับเพศเป็นท่านพระมหาโมคคัลลาพร้อมกับสอนว่า ท่านนี้เป็นเดรัจฉานมีความประมาท ไม่รู้ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป ท่านไม่รู้จักคุณพระพุทธ ไม่รู้จักคุณพระธรรมไม่รู้จักคุณพระสงฆ์ ไม่รู้จักคุณมารดาบิดาครูบาอาจารย์ สมควรหรือที่ท่านจะมาสำแดงความโกรธต่อพระพุทธเจ้า และพระสาวกที่เหาะมาแล้วเนรมิตกายปิดกั้นหนทางไปของพระองค์ ถ้าละออง ฝุ่นละอองจากพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าตกลงมาเหนือเศียรของท่านก็จะเกิดมงคลยิ่ง ไม่ใช่เป็นอัปมงคล
उठे। जब दुनिया से प्यार उठे, नफरत की दीवार।
तलवार उठे, धरती की काया कांपे, अंबर डगमग उठे डोल, तब मानव तू मुख से बोल, बुद्धम शरणम
เทพเทวดาทั้งหลาย และมนุษย์ทั้งปวง ล้วนแต่ประนมหัตถ์นมัสการ ตั้งความปรารถนาที่จะบูชาพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนพญานาคราช บุคคลที่บังเกิดในโลกนี้นั้น ยากนักที่จะได้เห็นพระพุทธเจ้า บางคนเกิดมานับหมื่นหมื่นชาติก็ไม่ได้พบ อย่าว่าแต่การได้พบพระองค์เลย แม้แต่รอยพระบาทก็ยากที่จะพบ ด้วยว่าเทวดาทั้งหลายมาลบรอยพระบาทเสีย หากว่าพระองค์ทรงอธิษฐานไว้จึงจะประดิษฐานอยู่ไม่ลบเลือน ผู้ใดเลื่อมใสในพระองค์แล้ว จะได้พลานิสงส์ยิ่งใหญ่ จะได้เสวยทิพยสมบัติในกามาวจรเทวโลก ชั้นใดชั้นหนึ่งในหกชั้นในภายหน้า ท่านสิ เป็นเดรัจฉานชั้นต่ำ ซ้ำยังเป็นมิจฉาทิฏฐิมากล่าวร้ายพระพุทธเจ้า ตัวท่านนี้จะได้ทุกข์ในอัตภาพนี้ ท่านจะมีทุกข์ในชาตินี้ ว่าแล้วก็เข้าไปทางช่องหู ข้างขวาของพญานาค แล้วออกทางช่องหูเบื้องซ้าย เข้าทางช่องหูเบื้องซ้าย ออกทางช่องหูเบื้องขวา เข้าทางช่องจมูกเบื้องขวา ออกทางช่องจมูกเบื้องซ้าย เข้าทางจมูกเบื้องซ้าย ออกทางจมูกเบื้องขวา พญานาคถูกทรมานอย่างนั้นก็เกิดความทุกข์เจ็บปวดอย่างยิ่ง คิดว่า ในนาคพิภพไม่มีใครมีฤทธิ์เท่าเรา สมณะนี้ใจดำนักทรมานเราจนเหลือจะทนได้ จำเราจะให้สมณะนี้เข้าไปทางปากของเราเราจะเคี้ยวให้แหลก คิดแล้วก็กล่าวว่า พระผู้เป็นเจ้า ธรรมดาสมณะย่อมมีแต่เมตตากรุณา ทำแต่สิ่งที่ชอบทำไม่ได้ขาด แต่นี่พระผู้เป็นเจ้ามาแกล้งทรมานข้าพเจ้าให้เป็นทุกข์ ก็พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่าไม่ได้โกรธข้าพเจ้าเหตุไรจึงลงโทษข้าพเจ้าเล่า ว่าแล้วก็อ้าปากแยกเขี้ยว ฝ่ายท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ฟังแล้ว ก็มีใจสงสารจำเป็นจำใจทรมานเพื่อละความชั่ว เหมือนมารดาบิดาลงโทษบุตรด้วยเมตตาปรารถนาให้บุตร เป็นคนดี ครั้นบุตรไม่ดีสมใจก็เป็นทุกข์เดือดร้อนใจจะขับไล่ไปเสียก็ไม่ได้จึงได้ดุว่าหรือทำโทษเป็นการสั่งสอน มิได้มีเจตนาร้ายต่อบุตรเลย มารดาบิดาหวังดีต่อบุตรชั้นใด ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็หวังดีแก่พระญาณนาค ท่านกล่าวว่าเรานี้จะทรมานท่านด้วยใจกรุณา แต่ท่านหวังจะขบกัดเราให้แหลกลาน การที่เราทรมานท่านนั้นก็เพราะหวังจะให้ท่านมีศรัทธา เพื่อจะเป็นอุปนิสัยไปในภายหน้าใช่ว่าจะเกลียดชังท่าน พูดแล้วก็เข้าไปในปากของพญานาคเข้าไปเดินจงกรมอยู่ในท้องของพญานาคนั้น พญานาคงับไม่ทันเสียแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณว่าบัดนี้พญานาคพ่ายแพ้แก่โมคคลาบุตรของเราแล้ว ทรงสำแดงโอภาสอยู่บนนภากาศคือทำให้แสงสว่างปรากฏรัศมีปรากฏ ตรัสเตือนท่านพระมหาโมคคลาว่า พญานาคตัวนี้มีฤทธิ์ยิ่งนัก ท่านจงมนสิการให้ดีคือไตรตรองใคร่ครวญให้ดี ท่านพระมหาโมคคัลลานะทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญอิทธิบาทสี่มาไม่ได้เกียจคร้าน ปรารภอยู่ไม่ได้ขาด ย่อมไม่กลัวพญานาคนี้ แม้ว่าจะมีพญานาคที่มีฤทธิ์ยิ่งกว่าพญานาคตัวนี้สักแสนเท่าข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่กลัว ฝ่ายพญานาคคิดว่า ขอพระผู้เป็นเจ้าอย่าได้เบียดเบียนเราเลยจงออกมาจากท้องของเราเสียเถิด ท่านพระมหาโมคคลาก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอก เพราะทราบวาระจิตของพญานาค ฝ่ายพญานาคยังไม่สิ้นพยศ คิดจะระบายลมออกจากจมูกให้แรง จนแม้จะถูกต้นไม้ต้นไม้ก็หักโค่น ท่านพระมหาโมคคลาทราบวาระจิตความคิดนั้น ท่านก็เข้าสมาบัติรักษาตนไว้ไม่ให้เป็นอันตราย พญานาคเห็นพระเถระไม่ได้หวาดกลัวก็เสียใจ คิดว่าสมณะองค์นี้มีฤทธิ์นัก ถ้าเราจะสู้ต่อไปก็น่าที่จะได้รับความลำบากกว่านี้ อาจจะถึงตาย เราจะหนีไปเสียดีกว่า ท่านพระเถระทราบความคิดที่จะหนี จึงเนรมิตกายให้เป็นพญานกใหญ่ เพื่อจะบินติดตามไป พญานาคแปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆโตบ้างเล็กบ้างหนีไป พระเถระก็ติดตามไม่ได้ลดละ พระยานาคเห็นว่าจะหนีไม่พ้น จึงยอมจำนน หมดพยศหมดมานะละทิฏฐิ แปลงกายเป็นมานพน้อย เข้าไปกราบที่เท้าของพระเถระ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า ขอนับถือพระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิมีใจบาปหยาบช้า ไม่ได้เห็นประโยชน์ไม่ได้เห็นคุณที่จะเกิดขึ้นแก่ตน มาพบพระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ถวายอภิวาท คือมาพบพระพบเจ้าก็ไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า ท่านจงไปสู่สำนักของพระพุทธองค์ อย่าถึงอาตมะเป็นที่พึ่งเลย ว่าแล้วก็พาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อไปถึงพญานาคก็ก้มลงกราบนมัสการทูลว่า ข้าพเจ้านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นคนพาล ไม่ได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ บัดนี้ข้าพเจ้าทราบแน่ชัดแล้วว่าพระองค์เป็นนาบุญของทายกทั้งปวง จำเดิมแต่วันนี้ไปข้าพเจ้าขอสละรูปกายบูชาพระรัตนตรัยไปจนตราบชีวิตจะหาไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระมหากรุณาต่อพญานาคนั้นทรงประทานศีลห้าให้รักษา แล้วพาพระสาวกกลับไปเรือนของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ท่านเศรษฐีทูลถามว่าวันนี้เหตุใดพระองค์จึงเสด็จมาสายกว่าทุกวันพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสเล่าว่า เพราะว่าโมคลากำลังทำสงครามกับพญานันโทปนันทะ นาคราช ท่านเศรษฐีถามว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะพระพุทธเจ้าค่ะ พญานาคเป็นผู้แพ้โมคลาเป็นผู้ชนะ โมคลาท่านทรมานพญานาคนั้นให้เกิดศรัทธาในพระศาสนา ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีฟังแล้วชื่นชมโสมนัสยิ่งนัก ได้กระทำสักการะบูชาพระอรหันต์ห้าร้อยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเจ็ดวัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญท่านพระมหาโมคคลาว่ามีฤทธิ์ยิ่งกว่าพระอรหันต์ทั้งหลาย เป็นอันว่า จบเรื่อง ปราบพญานาคราชนันโทปนันทะ เป็นชัยชนะ ครั้งที่เจ็ดเพียงเท่านี้
घबराए जब मन अनमोल और हृदय हो डावाडोल, तब मानव तू मुख से बोल।